สวัสดีครับเพื่อนๆใต้ทางด่วน สเตเดี้ยมทุกคนนะครับกลับมาพบกับคลิปวิเคราะห์บอลวันนี้ทีเด็ดบอลวันนี้ครับพบกันเป็นประจำทุกวันนะครับหลังเที่ยงมีการอัพคลิปครับสองตัวที่น่าสนใจประจำวันออกมานะครับที่ เลือกออกมาแล้วนะครับที่คิดว่าน่าจะมาทั้งสองตัวนะพยายามคัดออกมาแล้วนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับจ้าอ่า channel ใต้ทางด่วน สเตเดี้ยมนะครับทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook นะครับ สะดวกช่องทางไหนก็กดติดตามกันเอาไว้ได้เลยนะครับผม เดี๋ยวไปสรุปผลสองตัวเมื่อวานกันก่อนนะครับในศึกฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกรอบชิงชนะเลิศครับเมื่อวานให้เชียร์ไปที่ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ จบเก้าสิบนาทีนี่เสมอกันนะครับ หนึ่งหนึ่ง นะต่อเวลาพิเศษก็ หนึ่งหนึ่ง ครับจนต้องดวลจุดโทษนะครับ เป็นบียาร์เรอัลนะฮะ ที่ชนะจุดโทษดวลกันแบบ ยาวมากนะครับ ยิงกัน สิบเอ็ดต่อสิบ อะครับโอ้โหถือว่ายิงกันแม่นมากครับเข้าทุกทุกคนเลยครับมาดาวิดเดเกอาครับ พลาดจุดโทษ ถือว่าบียาร์เรอัลคว้าโควต้ายูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้นะครับ ในลีกเนี่ยเขาจบอันดับเจ็ดนะฮะดังนั้นจะเป็นทีมที่ห้าของสเปนที่จะได้ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในซีซั่นหน้านะครับผมส่วนแมนยูก็ผิดหวังไปกับถ้วยยูโรปาลีกในซีซั่นนี้นะครับเมื่อวานก็เราก็ผิดไปด้วยครับเพราะเชียร์แมนยูไปคู่นี้ผิดนะครับส่วนอีกหนึ่งคู่ซองดาวกับเฟรดริกสตัดนะครับเมื่อวานเนี่ยเลท จิ้มไม่ดอนเท่ากันนะครับ นะ ให้เชียร์เฟรดริกสตัดนะครับบุกเอาชนะได้ครับสองประตูต่อหนึ่งกินเต็มเต็มครับสำหรับคู่นี้ ต้องบอกว่า ได้เฮ เต็มเต็มเลยนะครับเฟรดริกสตัดชนะสามเกมรวดขึ้นจ่าฝูงไปเลยครับ มีเก้าคะแนนเต็มนะซองดาวก็ มีแค่หนึ่งคะแนนครับจากสามเกมแรกนะครับนี่คือสองคู่เมื่อวานนะครับได้หนึ่งแล้วก็ผิดหนึ่งนะครับแต่ได้กำไรมานิดหน่อยนะครับส่วนฟุตบอลในวันนี้ครับ ก็ เป็นบอลในวันพฤหัสบดีที่ยี่สิบเจ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับ วันนี้จริงๆก็มีหลากหลายรายการที่ลงทำการแข่งขันกันนะครับก็จะมีพวกบอลเพย์ออฟ ขึ้นชั้นตกชั้นนะครับที่น่าสนใจนะ อ่าตัวแรกของผม ขอไปที่ฟุตบอลนอร์เวย์ อิลิสซีเรียนนะครับนะบอลลีกสูงสุดของนอร์เวย์นะครับ เกมระหว่างลิวสตอมนะครับพบกับออด บี เค อ่าคู่นี้นะครับ มาดูฟอร์มการเล่นครับ ลิวสตอมสองเกมแรกครับ มีอยู่ศูนย์แต้มครับแพ้สองเกมครับแพ้สตอมกอสเซตแล้วก็ไวกิ้งด้วยสกอร์เดียวกันครับ สามหนึ่ง วันนี้เจอกับ ออส บี เค สองเกมแรกเสมอทั้งสองเกมครับเสมอซาเบกแล้วก็เสมอชาร์บอก สองสอง แล้วก็ หนึ่งหนึ่ง นะครับ เพิ่งออกสตาร์ทมาทีมละสองนัดเท่านั้นนะครับลีกนี้นี่มันเตะไม่ไม่เท่ากันนะมีสี่เกมมั่งห้าเกมมั่ง ไอ้บาร์นี่เตะเกมมีศูนย์แต้มนะครับเออคืนนี้มีเตะด้วยอ่ะแต่ว่ามาว่ากันคู่นี้ครับ ฟอร์มถือว่า ไม่ได้แตกต่างกันมากนะแต่ไอ้ริวสตอมนี่แพ้สองเกมรวดเลยนะครับ มาดูในเรื่องของแฮนดิแคปครับเรื่องของแฮนดิแคปคู่นี้เนี่ยเขาให้ริวสตอมเหนือกว่านะครับปอปอและ นะเลขขยับไปที่ริวสตอมนะครับผมมองว่า บอลช่วงออกสตาร์ทซีซั่นเนี่ยนะครับฟอร์มมันจะ แกว่งๆนะครับคือริวสตอมบุกอ่า ออกสตาร์ทซีซั่นด้วย ฟอร์มที่ไม่ค่อยดีดังนั้นผมเชื่อว่าเกมนี้ น่าจะไม่ถึงชนะนะครับดูแล้วออด บี เค อย่างน้อยมีหนึ่งคะแนนครับ ดีไม่ดีอาจจะเก็บสามคะแนนเต็มได้ดังนั้นให้ลองไปที่ ออด บี เค นะครับ ส่วนอีกหนึ่งรายการนะครับผมจะไปที่ ฟุตบอลเยอรมันนะครับ เป็นการเพย์ออฟขึ้นชั้นตกชั้นนะของลีกาสองนะครับ อิงโกสตัดเจอกับออสนาบรูคนะครับ อิงโกสตัดเนี่ยทีมอันดับสามของลีกาสามนะครับส่วนออสนาบรูคเนี่ย อันดับสิบหกของลีกาสองครับ ฟอร์มของอิงโกสตัดในบ้านก็ถือว่าใช้ได้นะเออถือว่าดุดันใช้ได้อยู่นะครับส่วนออสนาบรูคเนี่ย ก็ดูแกว่งๆนะครับ ช่วงหลังก็ ชนะสองเสมอสองแพ้ไปหนึ่งนะครับจากห้านัดหลังสุดของเกมเยือน ถือว่าคู่นี้ดูเบียดเบียดกันอย่างแน่นอนนะครับเป็นการเพย์ออฟเพื่อหาทีม เล่นในลีกาสองต่อไปนะครับ ฟอร์มเนี่ยอิงโกสัตแน่นอนครับเพราะเป็นทีมอันดับสามในลีกนะครับฟอร์มก็ค่อนข้างที่จะดูดีกว่านะครับ ในเรื่องของแฮนดิแคปนะครับเขาให้อิงโกสตัดนะครับเหนือกว่าที่เสมอควบครึ่งนะครับ บอลเพย์ออฟแบบนี้มีโอกาสที่จะพลิก ค่อนข้างสูงนะแต่ผมดูแล้วเกมนัดนี้ครับ ไม่น่าจะผิดพลาดนะครับอิงโกสตัดในบ้านนะครับเกมแรก น่าจะเก็บชัยได้ก่อนครับ คู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ อิงโกสตัดไปนะครับที่ rate เสมอควบครึ่งนะครับนี่คือสองคู่ในวันนี้ครับในฟุตบอล นอร์เวย์นะครับให้ลองไปที่ออด บี เค ครับ ลองไปที่ rate เสมอควบครึ่งนะครับแล้วก็ในบอลเพย์ออฟของเยอรมันนะครับลีกาสองครับให้เชียร์ที่อิงโกสตัด ต่อปอปอนะครับผมนี่คือสองคู่ในวันนี้นะครับใครอยากได้ตัวเพิ่มเติมครับก็สามารถ add ไลน์เข้ามาได้ครับที่บอยจิเก้าหกนะครับไม่ต้องมีแอดนำหน้านะ add กันเข้ามาได้เลยนะครับ หรือว่าจะสแกน คิว อาร์ Code ด้านซ้ายล่างนี้ก็ได้นะครับ ส่วนอีกหนึ่งช่องทางก็คือกลุ่ม Facebook นะครับ เข้าแบบฟรีๆ กดลิงก์ใต้คลิปนี้สมัครกันเข้ามาได้เลยนะครับผมก็จะเข้าสู่กลุ่มใน Facebook ก็จะมีตัวทรรศนะต่างๆ ฝากเอาไว้ด้วยนะครับผม โอเคครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกับฟุตบอลในค่ำคืนวันนี้เหมือนเช่นเคยครับ สวัสดีครับ